สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับ เติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับ
ลงเรือ
มันลงเรือเหรอ
ใช่มันจะมางัดกันเราวะ
ฮะ เฮ้ยมีคน ใครบอกไม่มีคน
ใช่เหรอ
เออ เนี่ยเต็มเลยเป็นตี้เลย
เอ้า อุ้มลงเหรอวะ
สองหนึ่ง
สอง
เออ เอาดิ มาดิวัยรุ่น มาดิวัยรุ่น
บอกแล้วมันเฉะเราเฉะ
ไปโดดใหม่นะน้องชาย โอ้โห สนายอยู่ไหนครับ
ฮะ
สนายอยู่ไหนครับ เจอคุณแปดครับ
เฮ้ย มีคนวะ
ไม่หมดอีกเหรอ
มีคนยิงกันวะ มีใครบินลงมาด้วยวะ
อ้าว ไว้
เรือเหรอ
ใช่เหรอ
ยิงจากเรือเลย
ไม่ใช่ มันยิงมาจากฝั่งเนี้ย บักกี้นู่นนะข้ามสะพานไปแล้ว
Marking target location.
แต่พอเล่นสองสี่แล้วไม่ไม่ค่อยอยากเล่นทนายเลยมันมันยิงได้แต่มันซ้ำยากอ่ะมันไม่ได้เล่นเป็นทีมอ่ะ โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นซัดแต่บอทเลยวัยรุ่น
อ้าวก็มันเดินมาก็ต้องยิงจะให้ทำไงฮัลโหลเพื่อนมาดีเหรอ
ปล่อยมัน ใช่ ทักทายทักทาย การเป็นมิตรเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดมิตรผลคือน้ำตาล
มิจฉาชีพได้ไหม
มิจฉาชีพก็ได้
แกมวิเศษเกิดทั้งเมืองเลยเมื่อกี้
เอาไงไปอ่ะเอาไหมล่ะ
แล้ว เหี้ย
คนอื่นเขาแม่งก็ไล่หาเทพวิเศษกันพวกเราแม่งหาแต่หาแต่ส้นตีน ไอ้เหี้ย แล้วก็มาเสียเปรียบเขา เฮ้ย โอ้ยาน้ำไม่มีก็ยังจะขโมยอีกเนาะ
นี่ไง เฮ้ยต่อยอย่างนี้อยู่ เฮ้ยแม่งเห็นแล้ว
ใครเห็นเรา ซ้ายยิงเรามา
อ๋อบอทไอ้ห่า
ตรงเนี้ย
Spot an enemy.
มันใกล้ตัวนึงนะ
ฮาเดสฮาเดสวิ่ง
Spot an enemy.
อ่ารู้แล้วทีเนี้ย มันรู้แล้ว
มันวิ่งไปนู่นแล้วมันออกขวา มันออกขวาไม่อยู่ยิงกับเรา
Marking target location.
เราต้องข้ามฝั่งไป
แม่เรา
ส่งแล้ว
เราเรายิงปืนใหญ่ตรงนี้ข้ามไปดิตรงนี้มีปืนใหญ่อยู่ นี่มันอยู่ตรงปืนใหญ่
ลากมาดักก่อน
ต่ำๆดีว่ะไม่อยากบินสูงยิ่งสูงยิ่งหนาว บินละบินละบินละอยู่อยู่ริมตลิ่งอยู่ริมตลิ่ง
ตะลิงก็มาว่ะ ยิงดิยิงดิยิงดิ น็อกน็อก โอ้มันในวาเลียเยอะว่ะ
เฮ้ย น็อก น็อกไปหนึ่งนะหมวกแสหมวกสี่อ่ะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวน่ะ เฮ้ยยิงฉลาม ไอ้เหี้ย อ้าวไอ้สัตว์โดนเหรอ
ฮะ โดนเหรอ
ตกฉลามพี่นะสุดท้ายพอดี
ตายเหรอ
เออ
ช้อปปิ้งมะ
ตอบดิยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย มีปืนให้อ้ายไหมเนาะ
มันมีตัวหนึ่งมันมีหมวกสี่ผมจำได้ผมยิงหัวมันอยู่ เอ ดับเบิลยู หรือเปล่าเห็นสีทองทอง เอ็ม สองสี่ว่ะ ใช่หรือเปล่าวะใช่ใช่
เล่นหนึ่งจะจบจบเกมก็ยังไม่เจอแม็กดำ
เฮ้ย ซ้ายมีคนยิง ซ้ายไกลอ่ะ
ไกลมากวะ
ไกลสองร้อยสามสิบห้าล้านเมตร ตรงนี้มี buggy จอดด้วย ไม่ใช่ drop แน่นอน ขวามือเราเนี่ย
ไม่มันเหลือคนเยอะจังวะ
เยอะอะไรวะแค่สิบกว่าคน
เฮ้ยบนเดินหน้ามีพิว โอ้โหว่ะ ตกใจ
เนี่ย ข้างล่างเปล่าวะ
บอดยิงไม่เหรอ
ไม่ลูกซอง เนี่ยคน
เออยิงอยู่ อย่าเปิดตัวมากนะ
ไม่ได้เปิดตัวเปิดตัวเปิดใจ
เออ เฮ้ยบนที่ชุบมี มีคนวิ่งนะ แถวเรือทางขึ้นเรือ ว่าหลังแตก
เนี่ยในรูเนี่ยมีคน
ไม่กูเห็นคนข้างหน้ากูเนี่ยเมื่อกี้
บอท
เนี่ยขึ้นเรือเนี่ย เฮ้ยกูโดน ไอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อน
ใครยิงมาวะ
เรือเรือเรือ
เรือสีไหน
ข้างล่างน้องไปตัวนึงนะ
เรือลำลำไหนวะ
ไม่รู้ แต่ยิงจากเนินแน่นอน ข้างล่างมันซ้ำไม่ได้ว่ะ ซ้ำได้วะข้างล่าง
ไม่ไม่เห็น
นี่ไงเห็นอยู่
คนวิ่งไปตัวหนึ่งเห็นปะ
เนาะ
Marking target location.
สามให้ เห็นแล้วเรือ น็อก
สวย
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่เค
มาก็ไม่รู้
มาให้หมดอะพวกมึงอะ ก็มาดิจาน
ก็มาดิจานก็มาดิชาม
ก็มาดิถ้วยถ้วยชามโฟม เนี่ยแม็กดำเต็มเลยพี่ก้าวพี่เอาแกนนะ จะบอกนะว่า มีแต่บอทน่ะ สามคนน่ะ
ไม่น่าใช่ว่ะมันเงียบเกินอ่ะ
กูยังกูยิงโบกูยิงโบโบ้ก่อนแล้วกันเฮ้ยนั่นไงหนึ่งตัวแล้ว
แอบดูปะล่ะ
งั้นกูยิงโบโบ้ก่อนแล้วกัน
เหลือแต่บอทว่ะ เป็นจอ มันก็เอาเขาไม่ลงจริงครับผม
นั่นเนอะ รอบนี้เอาแบบพอแค่หอมปากหอมคอ